เช้านี้วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดภูเก็ต ก็จัดให้มีกิจกรรม บรรพชาและอุปสมบทสามเณรภาคฤดูร้อน ในเช้านี้ก็ได้ทำพิธีปลงผมและขออนุญาตจากบิดามารดาเพื่อที่จะออกบวชเป็นลำดับไป และก็ได้ทำการโกนผมอาบน้ำนาค
กล่าวสวยกับผมนะครับ
แล้วช่วงกลางวันก็จะทำการสู่ขวัญนาคตามประเพณีล้านนา ช่วงบ่ายก็จะได้ทำการอุปสมบทเป็นลำดับไป
ญาติพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย
อ่าพอแม่พนมมือเนาะพนมมือขึ้น
เพื่อบรรพชา
ให้มือพนมมือ
อุปสมบท ตลอดระยะเวลา ที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏสงสาร หากข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติ ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย งดความผิด ทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า ที่จะบรรพชา อุปสมบทในวันนี้ เพื่อความ วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กราบลงไปที่เท้าเลยครับ และนิ่งไว้ก่อนนะครับ ขอถ่ายทำ ช่างภาพถ่ายได้เลยนะครับ ถ้าถ่ายภาพเสร็จแล้วยื่นดอกไม้ เอาดอกไม้ยื่นให้กับคุณแม่เลยครับ คุณแม่รับ อ่าลูบหัวสักหน่อยครับ เอากอสลี หรือกอกากล้วยมันจะได้อยู่จุ่มเย็น คนว่าอันนะครับ ความเชื่อ ก็ไปฝากไปฝัง เส้นผมนี่ไว้เป็นเครื่องบูชา ในพระพุทธศาสนาก็หวังว่า เกิดจากหน้าจันใด ก็จะได้มาเกิดมาได้ในพุทธศาสนา
อ่าตัดเลยเนอะ
ขัดหูขัดตาแข้งขานะครับปกติกับพ่อแม่ก็ มาอาบน้ำให้ลูกปู่ย่าตายายจะมาอาบให้ลูกแสดงมันเป็นการลดของการแสดงความรัก นะครับความรัก ในตอนน้อยๆที่เขาอาจจะลืม ลืมอารมณ์นั้นไปแล้ว นะครับวันนี้จะ
มีหนวดอยู่คนหนึ่ง
ฉายภาพเดิมย้อนกลับมา
ลุกออกอ่ะ
ความรัก ของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ได้ เคยอุ้มเธอ เคยชนมายุของสมเด็จพระเทพนะครับ
แบตออกมาหน่อยแบต แบตออกมา
สมเด็จพระอธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถึงเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบปีในปีนี้ สองปีด้านหน้าเนี่ยผมจะจัดหนิ่งใหญ่นะครับครบสมมติหกรอบเจ็ดสิบสองปี นะครับ อ่าเป็นการอวยพรเนาะ พ่อแม่กับพัดถูครับ
พดเดี๋ยวไปหาเตียงพุ่นเหรอ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่พ้นแล้วก็มาตั้งหน้านะครับมาอาบน้ำลูกขึ้นถึงตอนน้อยๆเนาะอาบน้ำลูกเดี๋ยวนี้ไงแบบนี้ผมมีซิทไปอาบเมื่อเขาแล้ว วันนี้
นี่เข้ามาก็เห็นแล้วเนี่ย
จะเป็น อาจจะเป็นแม่หลวง เนาะนะครับ เมื่อพ่อแม่ได้งดก่อน เจิญเลยนะครับอันนี้ท่านพระคุณเจ้าท่านได้งดเรียบร้อยแล้วขอ พ่อแม่
อ้าวหดเลยเนาะ
พนมมือครับหน้า พนมมือไว้ครับ
หดเลยหดเลย
อันนี้นะครับมีคนมาร่วมบวชทั้งหมดเจ็ดสิบรูป
อันนี้เป็นเบอร์ของแบตอันนี้
เจ็ดบทของความรัก พอไว้นะครับเมื่อ คนจะบวช คนฮักเขามีไผ่ห้อง วันนี้ผมมา
ก่อยย่อเอาเพื่อนไปหาเตียงกันเนาะ
เสียสละของพ่อกับวัดเสียสละมา
ก็ลุก
ลางาน ลางานมาขับรถมา พร้อมที่จะเสียสละทั้งเงินทองทรัพย์สิ่งของกายใจ
ทีมอาบน้ำมาอาบให้มันเลย
เพื่อมาส่งเสริมลูกหลานพี่น้องของเก่า